ค่ะสวัสดีค่ะพาพี่พาน้องเอ่อชม
จากหน้าดู
จากหน้าเชือกไปว่าปีปทุมเนาะ
หน้าดูหน้าดู
เตหน้าดุนเต นาเชือกนาดุนวาปีปทุม ฝนตกดีคัก อุ้ยเขาหน้าเขียวชอุ่มน้ำก็หลายๆซะ เหมือนพระเจ้าโลกาดำหน้าทวนๆอยู่พุ่น อุ้ย หน้าตาอู ขึ้นป้ายไปเนาะ มันซ่อนลาย โอ้ยเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาอ่อนซ่อนหลายพี่น้องเอ้ยบ่มีไร่มีนาคือเพิ่นอยากมีอยู่เดะ อยากมีอยู่ โซเชียลก็มีจักงานเนาะ พอได้นั่งแยงเช้าแยงแลง <coughs> มีจักงาน หนึ่งจักงานละห้าไร่จั่งซี้ก็พอแล้วเนาะ <coughs> บรรยากาศสุดยอดเลยมื้อนี้ฝนบ่ตกแต่ครึ้ม ขี้ฟ้าหลายหลายก็เลยดีไป การสัญจรไปมาก็ ดี ฝนตกก็เป็นอุปสรรคกับการเดินทางล่ะ ดีดีดีบ่ร้อนบ่อ้าว แก่หยังน้อรถคันนั้น แล้วเบิ่งบ่แม่นข้าวแม่นหยังบ่ โคลงเคลงนี่ ขยะ ของห้าง
ของเก่า
เออของเก่าของห้าง โอ้ยควายมีแต่ตัวอ้วนอ้วน หญ้าบ่อึด
ก็กระจอ
ส่วนน้ำ เขาเจ้าคือบ่เฮ็ดนาบ่หม้องนี้แต่หญ้าอีหลีอยู่
เมื่อถารับเล็กหน่อยเจ้เวียงเซเว่น รถรับนักเรียนมา
เขาเจ้าบ่มีเวียก เนี่ยเด้จักหน่อยกำลังสิเข้าแถวเลิกแล้วนะมีงานอิหยังบ่เลิกไว จัดงานสุนทรภู่น่ะก็เลิกไว บางโรงเรียนก็จัด
ช่วยโอกาส
บางโรงเรียนก็จัดมื้อวานบางโรงเรียนก็จัดมื้อนี้
ผู้ช่วยโอกาสไปเสร็จแล้วผู้เนาะ
เลิกแต่วันครูก็ได้เมียบ้านแต่วันเนาะ
หากินเหล้าเหรอสุนทรภู่
เด้ จั่งสิเป่าปี่ม่วนติ อุ้ยน้ำหลาย วาปีปทุมเหลืออีกกิโลหนึ่ง ออนซอนคักอะพู้นน่ะน้ำแม่งกะนาเขาเจ้าอะ เต็มอยู่ ฝนตกเมื่อคืนน่ะ พร้อมกันหลายหม้องอยู่นี่ ข้าวงามแล้วหม้องนี้ เจียวชูอุ่มละ หลีกเด้อหมาเอ้ย โอ้ ขี้ฟ้า ขี้ฟ้าแบบนี้ส่วนมากบ่ค่อยตกดอกฝน ก้อนเป็นก้อนเป็นเงาเป็นเงาอยู่ ปานเทาเก่าเอาโลด เขมจิราการยาง ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ ขอบคุณครับ
น้ำยังน้ำสิงอยู่นี่ลาย
เดี๋ยวแนมบ่ทันว่ะ เพียวไทย โอ้กางเกงมือสอง เกงยีนมือสอง หอยอีหลีอยู่
โอ้หล่อรถนะ
เออ
โอ้
โอ้ย ณ ขณะนี้ก็เข้ามาฮอดวาปีปทุมแล้ว ทางใส่ไฟเขียวอันต่อไป เอารถบรรทุกขึ้นหลายแท้
รถแล่นซ้ายเลยซ้าย
ส้มตำไก่ย่าง
เอา
ว้าว
เจ้าก็แล่นโอ้ยมันนอกคักอีหลีตัวละเนาะว่ามันสิเลี้ยวขวาหัน
<laughs>
ขอล่องนั่นแล้วเนาะ
อืม แซ่ขวาอยู่หั่นล่ะเจ้า แซ่อยู่หั่นล่ะ โอ้ก็นั่งเล่นโทรศัพท์ลาบซาบอยู่ตำรวจว่างั้นน่ะ หานาย โทรซุมื้อนี้โทรศัพท์เป็นแบบ อื้อหือ ปัจจัย <laughs> ปัจจัยสี่
สี่ ไม่ใช่ห้าไม่ใช่หก
เบียดอย่างใดอย่างหนึ่งออกไปแล้วเสื้อผ้าบ่เท่าใดแล้ว
บ่เสียผ้าบ่เท่าไหร่จังได๋
ปัดออกไป
เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มบ่นุ่งปลาตัวคนล้นได้ติหาเว้า
<laughs> ไม่เขาบ่ค่อย
ยารักษาโรคก็จำเป็นน่ะ
จำเป็นยารักษาโรคนั่นน่ะ
เออมันก็ต้องเพิ่มเข้าไป
เสื้อผ้านั่นนะมัน
ปัจจัยหกปัจจัยเจ็ดพุ่นแหล้ว
เสื้อผ้า
โทรศัพท์เงินทอง
เสื้อผ้านั่นนุ่งขาดขาดก็ได้ว่าตั้งแต่ให้ได้มีโทรศัพท์ล่ะ
เออขาดก็ซ่องมือเจ้าของสิค่าเล่นในโทรศัพท์
โอ้ยเห็นบ่เขานุ่งกันขาดขาดบ่ขาดก็ปาดเอาเห็นบ่ ว่าแต่ให้มีโทรศัพท์ยังว่าแล้วโทรศัพท์หรูๆแพงๆอ่ะ ซื้อกันว่าซั่น บ่มีกินก็ อดเอาเด้อว่าแต่ได้มีโทรศัพท์ บ่กินข้าวก็ได้ว่าแต่มีโทรศัพท์ ตำบ่ <laughs> ตั้งชื่อร้านดีแต่ละตำบ่ เทศบาลเทศบาล
ซุปเปอร์ สองสามสี่ห้า
นะตอนนี้ติดไฟแดงอยู่ ไปร้อยเอ็ดนะ ปลายทางคือร้อยเอ็ด เจอแล้ว แม่อ้วน โอ้อินทผลัมเลย
ผู้ที่กินอยู่บ้านนี่ใส่นี่
โอ้ขี้ฟ้าเบิ่งคักๆ <laughs> เบิ่งขี้ฟ้าคักๆมีฮอดเลขว่ะ <laughs> จันฉาย ข้าวต้มกล้วย ข้าวต้มกุ้ย
ครับครับ
สามสิบสองกิโลฮอดร้อยเอ็ด ไม่ไกลไม่ไกลอีกสามสิบสองกิโลก็ฮอดแล้วร้อยเอ็ด โอ้ไกลเลย ส่วนมากไก่ยามนี้คนสิบ่ค่อยนิยมกิน ไก่หน้าฝน
เนี่ย
คนสิบอกว่ามันแม่นคนสิบอกว่ามันกินกุยกินคาว บ่คือหน้าหนาวหน้าหนาวมันมันพร้อมเดะ คนสิบ่ค่อยนิยมกินเลยไก่หนาว แต่หั้นไก่ห้างน่ะกินตลอดเวลานั่นล่ะ แม่นหนูเหรอกินได้ซุยามนี่ มีแต่คาวเดียวหมดนั่นล่ะ บ่มีคาวมีแต่คาวเดียวหมดว่าแต่เฮ็ดให้มันสุก ใส่เครื่องเทศหลายหลายมันก็บ่คาว เนื้อวัวสดเนื้อวัวสดทางนี้โลละแพงบ่ วัวเป็นโรคบ่ โลแอนแท็กแอนแท็ก โอ้ บรรยากาศดีรถบ่หลายปานใดเด้อล่ะเนาะ อ้าวฝ้ายตอนนี้ ฝ้ายฝ้ายแม่ง เฟี้ยงกองนั่นคือไปเฮ็ดไว้ สิไปกินได้จั่งใดล่ะงัวควาย โอ้อยากนอนแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย อีกยี่สิบเจ็ดกิโลใกล้แล้วใกล้แล้ว <coughs> บ้านสวยเว้ย เอ้า คือคือคันวังหันแท้ ป๊าดห้าตัวพู้นตั่วนี่ บรรทุกมา รถคันน้อยๆอะใส่ควายได้ตั้งห้าตัวฉลุยมื้อนี้ฉลุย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 ยังมันนี่ก็ควายอีกแล้วเอาเขาเจ้าคือบรรทุกควายหลายแท้มื้อนี้
ตลาดนัดกล้วยตัวอ้วน
อืมพู้นน่ะ
อ้วนนี้ตัวอ้วนี
อ บักหลายอะเป็นตาได้โตนมันแท้แหงนหน้ามันไว้ตัวนี้คันนี้บ่ต่ำกว่าซาวตัวว่ะผูกหน้ามันแหงนไว้อุ้ยตาได้โตนแท้ปวดจนคอหมดละมันซั่วสิไปฮอดถนนดีเว้ยเจ้าเขาก็สร้างแล้วเดี๋ยวนี้ถนนกำลังเฮ็ดประตูโค้ง
งามเลย
<coughs> ป๊าดเครื่องเครื่องถนนมันคือใหญ่คือกว้างรถแล่นได้อีกเป็นคันซื้อเอียดเอียดยี่สิบสามยี่สิบสามกิโลค่ะสวัสดีค่ะพาชมเส้นทางร้อยเอ็ดยโสธรฝนตกฝนทางนี้ตกอยู่แต่บ่แรงคือทางบรบือนาดุลโกสุมบ่แรงคือทางนั้นฝน ตกพอจื้นจื้นนี่ล่ะ ภาษาไทย ภาษาอีสานวันละคำ <coughs> จื้นจื้น รู้จักบ่จื้นจื้นแปลว่าหยังคันภาษาไทย ภาษาไทยก็สิพอแฉะๆนี่ล่ะเนาะภาษาอีสานบ้านเฮาก็สิพอจื้นจื้น บอกลูก ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าอยู่บ้านเนาะผู้เฒ่าโบราณเนาะ สมัยซุมื้อนี้บ่เท่าใดดอกผู้เฒ่าผู้เฒ่าอยู่นำบ้านเขาเจ้าฉลาดเฉลียวแล้ว มีลูกมีหลานไปกรุงเทพดู๋แล้ว ผู้เฒ่าก็เรียนรู้ อ่า มีโทรศัพท์ผู้เฒ่าเก่งแล้วเดะเฒ่าซุมื้อบ้านเรา สมัยแต่กี้ บอกลูกบอกหลานเดะลูกหลานมาแต่กรุงเทพ ย้านหลานฟังบ่รู้เรื่องเนาะอีหล่า อีหล่า อย่าไปนะลูกมันจื้นว่าติ ฝนตกเช้าใหม่ใหม่ เป็นหยังน้อพู้นแยบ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 เขา ตั้งด่านบ่ บ่แม่นดอกคนละทาง แม่นซี้ปั๊บปั๊บ
ผมก็สิมาตั้งด่านแล้ว
อ่า <laughs> กำลังสิตั้งด่านอีหลีพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย บ่ายสองกว่าๆ
คนหน่อยตั้งว่าพ่อเบิกรถไปอยู่ดอกนั่นโบกรถไปอยู่ดอกอ่า
<laughs> หนีรถเด้อสู ตำรวจหน่อยๆแล้วฟ้าวชี้หนีรถ โอ้ยอยู่ไสอยู่ไสก็มีแต่แท่งเบรีเออร์เนาะ ตั้งแต่อันนี้ เข้มขัดไว้ก่อนบ่เชื่อพอตำรวจ ตำรวจตำรวจ เฮ้ย ฝ่านายเว้ย มากับบ่ท่วมเห็ดเกิดนี่ล่ะเดี๋ยวไปหาเก็บเห็ดนำเขาเจ้า หาเก็บเห็ด อืม โอ้ย นี่บ่ต้นเคว่า
งานต้น เผาอยู่
โอ้ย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  นี่แหม ต้นหยังต้นยางติ
ย่าง ย่างต้นโบราณ
มันเป็นไงคันมันเป็นต้นจั่งใดคันต้นขะเบาว่ะ
เผา
เออ ที่เขาได้ตั้งชื่อบ้านขึ้นมาเพราะว่ามันมันอันนั้นเดะตามที่เบิ่ง เบิ่งอยู่ใน Google มา เขาได้ตั้งบ้านว่าชื่อว่าขะเบานี่ตั้งตามต้นไม้เดะ ขะเบาใหญ่ ก็เลยเอิ้นบ้านขะเบา คือบ้านเราบ้านหนองผือนั่นล่ะ ตั้งตามต้นไม้คือกันบ้านหนองผือ
หอโบสถ์พุ่นเดี๋ยวเห็น
เห็น โอ้หนูฟังทีแรกว่าว่าหอโบสถ์
มึงจะเห็นด้วย
หอโบสถ์หอโบสถ์ เคยไปจักเที่ย เข้าสู่จังหวัดร้อยเอ็ด หอโบสถ์พี่น้อง
จากมามาฝรั่งยังนอนอยู่
หอโบสถ์หอโบสถ์ ง่วงง่วงง่วง ทุเรียนอยากนอนดีแต่ใดว่ามากินข้าวเหนียวแล้วว่าหั่น ข้าวเหนียวแล้วก็ง่วงตื่ม <coughs> ข้าวเหนียวแข็งๆบาดนี้มันเราก็สิผุ
โยละกับ
มันเราก็เออ มันเราก็สิผุแต่บัดนี้มันอืดตัวบาดนี้ง่วงตัวบัดนี้ ป๊าดหลวงพ่อ
ราชการ
ค่อยข้างไปว่า แบบปั๊มนี่ติ คนละเลน
เฮ้ย
อีกบ่ไกลคันมีปั๊มนี่แล้ว
มาอิ่มอยู่ มันแรงเลย
แล้ว
โอ้ยเป็นปอดพ่อ
เห็นป้ายแล้ว ป้ายปอตอทอแล้ว แก้ง่วงแล้ว แล้วเห็นป้ายซื่นแล้วได้บาดนี้ พอเหลียวเห็นป้ายก็ซื่นแล้วไปหนูฟ้าวไป ข้าวกระเพราสี่สิบบาท
เซลดีเซล
อ่าเดี๋ยวแวะ แกง่วงจะเข้ากันเนาะ เอ้าฝ้ายตอนนี้